สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้จะมาสอนหัวข้อการหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ วันนี้คนที่มาโรงเรียน ครูได้ ทดสอบนักเรียนไปโดยให้นักเรียนเติมค่าความจริงลงในตารางนี้ ตารางนี้เป็นตารางค่าความจริงของการเชื่อมประพจน์2ประพจน์นะคะ ตัว P ตัว Q คือประพจน์ การเชื่อมประพจน์2ประพจน์จะมีค่าความจริงทั้งหมด4กรณีตามที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ จริงจริงจริงเท็จเท็จจริง แล้วก็เท็จเท็จค่ะ ส่วนช่องทางด้านขวาทั้งหมด5ช่องเป็นการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมต่างๆ ซึ่งตัวเชื่อมตอนนี้เรามี5ตัวนะคะ ช่องนี้อ่านว่า P และ Q การเชื่อมด้วยและเป็นจริงเพียงแค่กรณีเดียวในวงกลมสีแดงเมื่อจริงและจริงเท่านั้น กรณีอื่นเป็นเท็จ ช่องถัดมาอ่านว่า P หรือ Q ค่ะ การเชื่อมด้วยตัวหรือเป็นเท็จเพียงแค่กรณีเดียวที่วงกลมสีแดงคือเท็จหรือเท็จเท่านั้นนะคะ กรณีอื่นเป็นจริงทั้งหมด ช่องถัดมาอ่านว่าถ้า P แล้ว Q การเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จเพียงแค่กรณีเดียวเมื่อถ้าจริงแล้วเท็จนะคะ ย้อนไปดูในบรรทัดที่2ของ P กับ Q นะคะ เมื่อถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จเท่านั้นนะคะ กรณีอื่นๆได้จริงหมด ช่องถัดมาอ่านว่า P ก็ต่อเมื่อ Q เป็นจริง2กรณีคือจริงก็ต่อเมื่อจริง แล้วก็เท็จก็ต่อเมื่อเท็จอีก2กรณีที่เหลือนะคะ ก็ต่อเมื่อกันได้เท็จ ช่องสุดท้ายอ่านว่านิเสธ P นิเสธแปลว่าตรงข้าม เพราะฉะนั้นช่องนี้จะต้องตรงข้ามกับ P ทั้งหมด P เป็นจริงจริงเท็จเท็จ ช่องนี้นิเสธ P ก็เลยเป็นเท็จเท็จจริงๆนะคะ สำหรับคนที่ต้องมาในวันพรุ่งนี้นะ ครูจะแจกกระดาษแจกที่มีตารางนี้อยู่ให้นักเรียนเติมตัว T ตัว F ทั้ง5ช่องนี้โดยไม่ต้องวงกลมสีแดงมาให้ครูนะคะ การวงกลมสีแดงที่นักเรียนเห็นอยู่เป็นหลักในการจำเฉยๆ ครูจะให้ตารางนี้มาแบบตรงๆ ไม่มีการสลับกรณีค่าความจริงทางด้านซ้ายที่ครูทำสีฟ้าตรงนี้เลยนะคะ สำคัญมากเลยตารางนี้เพราะหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้คือหัวข้อการหาค่าความจริงของประพจน์ ถ้าจำการหาค่าความจริงของตัวเชื่อมทั้ง5ตัวไม่ได้ จะทำโจทย์หัวข้อนี้ไม่ได้ หัวข้อนี้เรียนอะไรยังไงทุกคนมาดูนะคะ ดูประโยคนี้ที่ครูทำสีเทาๆเนี่ยค่ะ สีฟ้าเนี่ย อันนี้อ่านว่า P และ Q ประพจน์นี้ที่นักเรียนเห็นอยู่มีตัวเชื่อมเพียงหนึ่งตัวคือและ ในการหาค่าความจริง ถ้าหากครูสมมุติให้ P เป็นจริง ครูเขียนตัว T ด้านล่าง P และครูสมมุติว่าให้ Q เป็นเท็จ ครูเขียนตัว F ด้านล่าง Q ถามว่า ถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ เอามาแลกกันได้อะไร โยงเส้นมาตรงนี้ ไปเปิดตารางค่ะ ได้เท็จ เพราะฉะนั้นการหาค่าความจริงของ P และ Q ในกรณีนี้ ตอบเท็จ เวลาทำก็โยงเส้นจะได้ดูง่ายๆ อันนี้เรียกว่า ประพจน์ที่มีตัวเชื่อม 1 ตัวค่ะ ต่อไปมาดูโจทย์ถัดมา ประพจน์นี้หรือประโยคนี้ถ้านักเรียนเห็นอยู่ สังเกตดูนะคะ จะพบว่ามีตัวเชื่อม 3 ตัวคือนิเสธแล้วก็และอีก 2 ตัว ประโยคนี้เรียกว่ามีตัวเชื่อมมากกว่า 1 ตัวค่ะ ในการหาค่าความจริงของประโยคที่มีตัวเชื่อมมากกว่า 1 ตัวแบบนี้ทำยังไง เราก็ต้องมีหลักการมีข้อตกลงกันดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 หากประพจน์นั้นมีวงเล็บเราจะหาค่าความจริงที่อยู่ภายในวงเล็บก่อน ข้อที่ 2 ถ้าไม่ได้ใส่วงเล็บให้เริ่มต้นหาที่ ตามลำดับเครื่องหมายคือหาที่เครื่องหมายนิเสธก่อน ถัดจากนิเสธก็ให้หาตามลำดับดังนี้นะคะ เรียงจากซ้ายไปขวาคือ และหรือถ้าแล้วแล้วก็ต่อเมื่อ ถ้าฟังตรงนี้ไม่เข้าใจมาดูโจทย์ประกอบนะคะ อันนี้เป็นงานครั้งที่ 4 เลย สำหรับคนที่อยู่ที่บ้านให้ลอกสไลด์นี้ก่อนนะ ลอกสไลด์นี้เสร็จปุ๊บ เปิดหน้า 69 นะคะ แบบฝึกหัด 2.3 ให้เขียนว่างานครั้งที่ 4 นะคะ เขียนวันที่วันนี้ คำสั่งของโจทย์ข้อนี้คือกำหนด PQRST เป็นประพจน์นะคะ ตัวอักษรเหล่านี้โจทย์กำหนดว่าเป็นประพจน์ที่ค่าความจริงเป็นจริงเท็จเท็จจริงและก็เท็จตามลำดับคำว่าตามลำดับก็คือเรียงจริงเท็จเท็จจริงตามตัวอักษรเลย คำสั่งคือจงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ ในสไลด์ที่เรียนเห็นอยู่สังเกตว่าครูทำตัว P เป็นสีฟ้า Q เป็นแดง R เป็นเหลือง S เป็นดำ T เป็นเขียวเพื่อให้สังเกตว่าโจทย์กำหนดว่าทั้ง 5 ตัวนี้ค่าความจริงเป็นอะไร เวลาทำให้เขียนค่าความจริงที่โจทย์กำหนดบนตัวอักษรเหล่านี้เลย เพื่อป้องกันความผิดพลาด เพราะฉะนั้นในสไลด์ที่เรียนเห็นอยู่ ตัว P ครูก็เลยเขียนตัว T ไว้ด้านบนเพราะโจทย์กำหนดว่า P เป็นจริงนะคะ Q เขียน F R เขียน T แล้วก็ S กับ T เขียนตัว F ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ข้อ 1 ย่อยเนี่ยโจทย์ให้สัญลักษณ์นี้มาคำสั่งคือเราต้องหาว่าสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้มาค่าความจริงเป็นอะไร ตอบเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งคือ ตอบจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ แล้วมีวิธีการทำยังไง อันนี้เวลาอ่านจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ อ่านว่า P หรือ Q และ R ประโยคนี้มีตัวเชื่อม 2 ตัวก็ถือว่ามากกว่า 1 ตัวนะคะ เวลาทำเขียนวิธีทำแล้วลอกโจทย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ห่างๆกันสักนิดหนึ่ง ต่อไปค่ะ นักเรียนจะต้องทำการเขียนค่าความจริงของตัว P Q R ตามที่โจทย์กำหนด โจทย์กำหนดว่า P ค่าความจริงเป็นจริง เขียนตัว T ด้านล่าง P ค่ะ โจทย์กำหนดว่าตัว Q ค่าความจริงเป็นเท็จ เขียน F และตัว R ค่าความจริงเป็นจริง เขียน T ค่ะ ครูทำตัวสีแดงให้เห็นชัดขึ้นนะคะ แบตครูจะหมดแป๊บนึง มาละ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง อันนี้โจทย์กำหนดอะไรเขียนอันนั้นลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ ตามหลักการหาค่าความจริง ข้อที่ 1 ถ้ามีวงเล็บให้ทำที่วงเล็บก่อน ทุกคนสังเกตโจทย์ข้อนี้ค่ะ มีวงเล็บ 1 วงเล็บ ครูทำเป็นตัวอักษรสีแดงไว้นะคะ ให้หาค่าความจริงที่วงเล็บสีแดงนี้ก่อน ในวงเล็บนี้มีตัวเชื่อมหรือเพียงแค่ตัวเดียว เวลาหาค่าความจริงก็โยงเส้นเลยค่ะจากตัว T กับตัว F โยงมา2เส้นแบบนี้ค่ะ <coughs> แล้วทุกคนไปเปิดตารางว่าจริงหรือเท็จได้อะไร ไปเปิดตารางนะคะ จะพบว่าจริงหรือเท็จได้จริง ทุกคนเปิดตารางนะคะ จะพบว่าจริงหรือเท็จได้จริง ครูก็เลยพิมพ์ตัว T ตัวนี้เพิ่มเข้ามา มาจากการหรือในวงเล็บนั่นเอง ทีนี้ในโจทย์ถ้ามีวงเล็บเดียว <coughs> ก็ทำให้เรียบร้อยในวงเล็บนี้นะคะ หลังจากนั้นไปดูด้านนอกวงเล็บว่ามีตัวเชื่อมอะไรกับตัวไหนต่อ ก็จะพบว่าคือตัวสีดำที่เหลือค่ะ ตัวเชื่อมและเอาไปและกับ R เพราะฉะนั้นเอา T ตัวเมื่อกี้ที่ได้จากในวงเล็บ ไปและกับ T ที่อยู่ใต้ R ค่ะ โยงเส้นมา2เส้นดังที่เห็นเลยนะคะ หลังจากนั้นไปเปิดตารางและค่ะ ตัวเชื่อมและกรณีที่เอาจริงมาและกับจริง ได้จริงนะคะ ปรากฏว่าและกับ R แล้วได้จริง แล้วก็หมดแล้วไม่มีตัวเชื่อมอื่นๆแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบจริงค่ะ ดังนั้นสรุปตอบอีกครั้งหนึ่งว่า ลอกโจทย์มานะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ นี่คือวิธีการหาค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมมากกว่า1ตัว มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ นักเรียนอาจจะงงเวลามีวงเล็บหลายๆวงเล็บแล้วก็มีตัวเชื่อมมากกว่านี้ นี่คือข้อ1ง่ายๆ ก็จดลงไปเลยนะคะต่อไปข้อที่2 คลิปนี้ครูพูดยาวๆไปเลยเนาะพูดยาวๆไปเลยแล้วก็ค่อยนักเรียนค่อยมาสต็อปจดกันเอาเองนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ โจทย์ข้อที่2ก็จะเพิ่มวงเล็บมา เพิ่มตัวเชื่อมมา อ่านว่า P และ R หรือ T และ S ลอกโจทย์เขียนวิธีทำแล้วก็ลอกโจทย์ซ้ำแบบนี้เลย นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้มีวงเล็บ2วงเล็บ ก็ให้ทำในทั้ง2วงเล็บ แยกกันทำพร้อมๆกัน ขั้นตอนที่1ของการทำ เขียนค่าความจริงที่โจทย์กำหนด P เป็นจริง R เป็นจริง ดูด้วยนะว่าครูทำถูกทำผิด T เป็นเท็จ แล้วก็ S เป็นเท็จ T T F F ที่ครูเขียนลงไปตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ต่อไปข้อนี้มีวงเล็บ2วงเล็บทำทีละวงเล็บตั้งไว้ค่ะ เอาวงเล็บทางซ้ายก่อน วงเล็บทางซ้ายคือ P และ R โยงเส้นค่ะ โยงเส้นจากตัว T ทั้ง2ตัวค่ะ วงเล็บนี้คือการและใช่ไหม ไปเปิดตารางค่ะว่าจริงและจริงได้อะไร ใครจำได้แล้วเขียนลงไปเลยค่ะ จริงและจริงได้จริง ตัว T ตัวนี้ก็คือวงเล็บนี้ค่ะ วงเล็บนี้มีตัวเชื่อมเดียวก็หมดแล้วตั้ง T ไว้ตรงนี้ค่ะ ตั้งไว้ก่อน รอไว้ ต่อไปมาดูตัวถัดวงเล็บที่2ค่ะ วงเล็บทางขวา วงเล็บทางขวาคือเอาเท็จและเท็จไปเปิดตารางนะคะ เท็จและเท็จก็ได้เท็จ เพราะฉะนั้นโยงเส้นมา แล้วก็เขียน F ค่ะ โยงเส้นมา อย่างนี้ค่ะ ได้แล้ว ตอนนี้เราได้2วงเล็บว่าทางซ้ายเป็นจริง ทางขวาเป็นเท็จ ในวงเล็บคือตัวอักษรตัวสีดำเราทำหมดแล้วนะคะ เหลือตัวเชื่อมสุดท้ายอีก1ตัวที่อยู่นอกวงเล็บคือหรือ เพราะฉะนั้นโยงเส้นจาก T และ F เมื่อกี้ทั้ง2ตัวมาค่ะ มายังตรงกลางเลย ไปเปิดตารางหรือค่ะว่าจริงหรือเท็จได้อะไร ปรากฏว่าจริงหรือเท็จได้จริงไปเปิดตารางนะคะ จบตัวเชื่อมหรือตรงนี้ก็หมดไม่มีตัวเชื่อมอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบจริง เวลาสรุปตอบเขียนว่าดังนั้น แล้วก็ลอกโจทย์มานะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เน้นๆ ขีดเส้นใต้ เน้นๆเลย นี่ก็คือโจทย์ข้อที่2นะคะ มีวงเล็บ2วงเล็บก็ทำทีละวงเล็บ ยังไม่ยากนะ ก็สต็อปไว้แล้วก็ไปลอกนะคะ เสร็จแล้วมาฟังข้อที่3กันต่อเลย ข้อที่3 โจทย์มี2วงเล็บเหมือนข้อเมื่อกี้เลยค่ะ อ่านจากซ้ายไปขวานะคะ โจทย์ข้อนี้คือ P หรือนิเสธ S และ Q หรือ R ข้อนี้มีนิเสธเข้ามา มาดูซิว่า ข้อที่มีนิเสธจะทำกันยังไง ครูลบที่ทำไว้แล้วในห้องวันนี้หน่อยนึงทุกคนดูค่ะว่า วงเล็บแรก ลอกโจทย์นะคะ ลอกวิธีทำและลอกโจทย์ค่ะ วงเล็บแรกคือ P หรือนิเสธ S แล้วก็และกับวงเล็บที่2คือ Q หรือ R ให้ทุกคนเขียนค่าความจริงที่โจทย์กำหนดมาให้ด้านล่าง P S Q R นะคะ ครูเขียนเป็น T F F T นะคะ ช่วยเช็คด้วย P เป็นจริงนะคะ S เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ และตัว R เป็นจริงค่ะต่อไปมีวงเล็บ2วงเล็บทำทีละวงเล็บ มาดูวงเล็บทางซ้ายก่อนครูเน้นให้เป็นตัวสีเขียวนะคะ วงเล็บทางซ้ายข้างในวงเล็บเนี่ย มีตัวเชื่อม2ตัวคือหรือกับนิเสธในกรณีที่มีตัวเชื่อม2ตัว ถ้ามีนิเสธให้เลือกทำนิเสธก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นในวงเล็บก่อนที่เราจะหรือเราจะต้องทำการนิเสธก่อน นิเสธอะไร นิเสธอยู่หน้าตัว s เพราะฉะนั้นต้องทำการนิเสธ s ตอนนี้ s คือเท็จ นิเสธคือตรงข้ามเท็จต้องกลายเป็นจริง เพราะฉะนั้น ค่าความจริงของที่อยู่ข้างใต้ s นะคะ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นจริงค่ะ แล้วก็โยงเส้นมาเส้นเดียวพอ เส้นเส้นนี้คือนิเสธ s จากเท็จได้จริง เขียนตัว t นะคะ ได้แล้วค่ะ ตัวแรกที่เราต้องทำคือนิเสธจำไว้เสมอนะ ตัวถัดจากนิเสธก็คือเครื่องหมายหรือค่ะ เราจะหรืออะไร เราได้ตัว t แล้วเมื่อกี้ แล้วก็ตัว t ที่อยู่ใต้ p โยงเส้นมา2เส้นค่ะ เอามาหรือกัน ไปเปิดตารางค่ะ จริงหรือจริงได้จริงค่ะ เขียนจริง จริงตัวนี้ก็คือจริงในวงเล็บแรกทางซ้ายมือที่ครูทำเป็นสีเขียวนะคะ ตั้งรอเอาไว้ เรามาดูทางขวาค่ะ วงเล็บที่2ทางขวาที่เป็นสีดำ ในวงเล็บนี้มีตัวเชื่อมเพียงแค่ตัวเดียวคือหรือไม่มีนิเสธ เพราะฉะนั้นทำหรือได้เลยค่ะ ในวงเล็บนี้คือเท็จกับจริงเอามาหรือกันก็ไปเปิดตาราง ใครจำได้แล้วก็ตอบได้เลยนะคะ เท็จ หรือกับจริงได้จริงค่ะ เขียนจริงลงไปข้างใต้วงเล็บนี้ แล้ว สังเกตว่าวงเล็บสีเขียวหาออกมาได้จริง วงเล็บสีดำหาออกมาได้จริง ก็เหลือตัวเชื่อมอีกตัวนึงที่ยังไม่ได้ทำคือตัวเชื่อมสีแดงตรงกลางคือและโยงเส้น2เส้นที่ตัว T ทั้ง2ตัวเมื่อกี้มาค่ะ ไปแล้วก็ไปเปิดตาราง จริงและจริง ได้จริงค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบจริงค่ะ ตัวเชื่อมหมดแล้วนะ ตอบจริง สรุปตอบว่าดังนั้น แล้วก็ลอกโจทย์ค่ะ โจทย์ข้อนี้มีค่าความจริงเป็นจริงทำตัวหนาขีดเส้นใต้เน้นๆค่ะ ถ้ามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อน พอไปดูในวงเล็บมีตัวเชื่อมมากกว่า1ตัวให้ทำนิเสธก่อนเสมอ ถ้าไม่มีนิเสธก็ไปทำตัวอื่นได้เลย ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ง่ายๆลองทำข้อ 4 ดู ฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อ 4 โจทย์คือ P และนิเสธ Q และ T ลอกโจทย์ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะก่อนทำ ข้อนี้มีวงเล็บวงเดียวก็ไปทำในวงเล็บนั้นก่อนเสมอจำไว้เลยนะ มีตัว P Q T เขียนค่าความจริงเป็นจริงเท็จเท็จลงไปเลยนะคะ จากนั้นต้องทำในวงเล็บนี้ก่อน ตามหลักการหาค่าความจริง ในวงเล็บมีและกับนิเสธทำนิเสธก่อนเสมอค่ะ นิเสธอยู่หน้า Q เพราะฉะนั้นต้องหานิเสธ Q Q เป็นเท็จตรงข้ามเท็จเป็นจริง ดังนั้นนิเสธ Q ได้จริงค่ะ ต่อไปถัดจากนิเสธในวงเล็บนี้ก็คือเครื่องหมายและ ดังนั้นต้องเอาตัว T ตัวเนี้ยกับ T ที่ได้เมื่อกี้มาโยงเข้าด้วยกัน เชื่อมด้วยและก็ไปเปิดตาราง จริงและจริงได้จริงเขียนตัว T ค่ะ T ตัวนี้คือค่าความจริงในวงเล็บสีแดงที่ได้จากวงเล็บสีแดงนะคะ ต่อไปออกนอกถัดจากวงเล็บก็มาข้างนอกค่ะ ข้างนอกวงเล็บก็จะมีและ T เพราะฉะนั้นโยงเส้นจาก T เมื่อกี้ ค่าความจริงเมื่อกี้ แล้วก็ F ตัวทางขวาของตัว T ตัวเนี้ยโยงมา เอาจริงมาและกับเท็จ ไปเปิดตาราง จริงและเท็จได้เท็จ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จ ทำไปเรื่อยๆเราก็จะทำไปตามอัตโนมัติเลยว่าเห็นวงเล็บที่ไหนไปเลือกทำในวงเล็บก่อน ถ้าในวงเล็บมีนิเสธเลือกทำที่นิเสธก่อน ทีนี้มันจะมีข้อที่ซับซ้อนกว่า4ข้อนี้มากๆ อย่างเช่นข้อที่5นักเรียนสต็อปแล้วก็ไปลอกนะครูพูดต่อไปเลยนะคะ อย่างเช่นข้อที่5นิเสธเยอะ วงเล็บเยอะ ดูนะ อ่านจากซ้ายไปขวา โจทย์ข้อ5คือนิเสธของนิเสธของ R หรือนิเสธ S และ P อย่าตกใจ ครูลบเฉลยแป๊บ เขียนโจทย์ซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วเขียนค่าความจริงที่โจทย์กำหนด ในโจทย์ข้อนี้มีตัว R S P ไปดูในโจทย์ค่ะ R เป็นจริง S เป็นเท็จ P เป็นจริง เขียน T F T ด้านล่างค่ะ ต่อไปมีวงเล็บ2วงเล็บคือวงเล็บเล็กและใหญ่ตามหลักการทางคณิตศาสตร์นะคะทำในวงเล็บเล็กๆก่อนทำวงเล็บในสุดก่อน ก็คือวงเล็บอันนี้ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน ทำวงเล็บเล็กในสุดก่อน ทีนี้วงเล็บเล็กเนี่ยก็มีตัวเชื่อม2ตัวอีกคือหรือกับนิเสธยึดหลักการเลยว่าทำนิเสธก่อนเสมอก่อนเครื่องหมายอื่นๆเสมอ ดังนั้นครูโยงเส้นหนึ่งเส้นจากตัว F ตัวนี้ลงมา นิเสธเท็จจะได้จริง เพราะฉะนั้นใต้ตัว F เขียนจริงค่ะ ถัดจากนิเสธคือเครื่องหมายหรือให้ทุกคนโยงเส้น2เส้นจากตัว T ทางซ้ายและ T ทางขวาที่เมาส์ชี้โยงมาตรงกลาง อันนี้เป็นการหรือนะคะ ไปเปิดตารางจริงหรือจริงได้จริงนะคะ เขียนจริงลงไป ไอ้จริงตัวนี้คือค่าความจริงของวงเล็บสีเขียวค่ะ เสร็จแล้วนะวงเล็บสีเขียว ต่อไปต้องทำอะไรต่อ ถัดออกมาจากวงเล็บสีเขียวเครื่องหมายอะไรอยู่ใกล้กับวงเล็บสีเขียวนี้บ้าง ทางซ้ายมือของนักเรียนเป็นเครื่องหมายนิเสธ ทางขวาเป็นเครื่องหมายและมีตัวเชื่อม2ตัว ให้เลือกนิเสธก่อนเสมอตามหลักการ เพราะฉะนั้นไอตัว T ตัวเนี้ยที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้ จะต้องโยงเส้นมา1เส้นแบบนี้ก่อน ลงมาด้านล่าง โยงตรงๆนะคะ แล้วก็ เขียน ว่า จาก T ออกมาเป็น F ค่ะ เพราะ ที่หน้าวงเล็บสีเขียวมีเครื่องหมายนิเสธเราจะต้องทำตัวนิเสธนี้ก่อน ก็ให้เปลี่ยน T เป็น F ค่ะ นิเสธ T ได้ F F ตัวนี้เอาไปโยงกับตัว T ทางขวาค่ะ ถัดจากเครื่องหมายนิเสธเมื่อกี้แล้ว ให้ไปทำเครื่องหมายและทางขวาค่ะ โยง2เส้นเพิ่มมาคือเส้นนี้และเส้นนี้นะคะ เท็จและจริงไปเปิดตารางค่ะ เท็จและจริง เท็จและจริงได้เท็จค่ะ เขียนตัว F ลงไป ณ ตอนนี้นะคะ ตัว F ตัวนี้คือค่าความจริงที่ได้จากวงเล็บนี้ทั้งหมดนะคะ ทำเป็นตัวสีส้มให้ดู เหลือนิเสธอีก1ตัวคือนิเสธที่อยู่หน้าวงเล็บใหญ่คือตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตอบ F ตัวนี้จะต้องนิเสธอีกครั้งหนึ่งค่ะ โยงเส้นลงมาข้างล่าง นิเสธ F ได้จริง เพราะฉะนั้นโยงเส้นเสร็จแล้วเขียนจริงค่ะ ถึงจะจบข้อนี้ค่ะ จบที่นิเสธตัวสุดท้ายตัวนี้ ไม่มีเครื่องหมายตัวเชื่อมอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่ามีค่าความจริงเป็นจริงสรุปด้วยค่ะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้มีค่าความจริงเป็นจริง นี่คือข้อ 5 นะคะ ผ่านมาแล้ว 5 ข้อ ครูพูดไปแล้วเอาเมาส์ชี้ไปนะคะ ดูตามให้ทัน ย้อนไปที่ข้อ 1 ใหม่ค่ะ โจทย์ข้อ 1 เวลาหาค่าความจริงของโจทย์แบบข้อที่ 1 ถ้ามีวงเล็บเดียว ให้ทำในวงเล็บนั้นก่อน ในวงเล็บมีตัวเชื่อมตัวเชื่อมเดียวก็ทำไปได้เลยค่ะ โยงเส้นแล้วก็หาค่าความจริง เสร็จจากวงเล็บถึงจะมาโยงกับตัวที่อยู่นอกวงเล็บ ข้อที่ 2 ถ้ามี2วงเล็บให้แยกทำทีละวงเล็บ ทำวงเล็บทางซ้ายก่อน ออกมาได้จริง ตั้งไว้ ทำวงเล็บทางขวาออกมาได้เท็จตั้งไว้แล้วถึงจะมาโยง เชื่อม2วงเล็บเข้าด้วยกันทีหลัง ข้อที่ 3 มี2วงเล็บเหมือนกัน ก็ทำทีละวงเล็บตั้งไว้ แต่วงเล็บทางซ้ายมีตัวเชื่อม2ตัวคือหรือกับนิเสธ ให้เลือกทำนิเสธก่อนเครื่องหมายอื่นๆเสมอ นิเสธเสร็จแล้วถึงจะไปหรือ นะคะ วงเล็บทางขวา มีตัวเชื่อมเพียงแค่ตัวเดียวไม่มีนิเสธก็โยงตัวเชื่อมตัวนั้นไปเลย สำหรับข้อนี้วงเล็บทางซ้ายได้จริง วงเล็บทางขวาได้จริง สุดท้ายเอามาโยงตัวเชื่อมที่อยู่นอกวงเล็บคือและตอบจริง ข้อที่ 4 มีวงเล็บเดียว ก็ทำในวงเล็บก่อน แต่ว่าในวงเล็บมีเครื่องหมายและกับนิเสธ ให้ทำนิเสธก่อนเสมอจำไว้ เพราะฉะนั้นข้อนี้โยง F มาเป็น T ก่อน แล้วค่อยไปโยงกับ P ข้างหน้าที่เชื่อมด้วยตัวและนะคะ ทำในวงเล็บเสร็จแล้วถึงจะออกมาเชื่อมกับตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ ข้อที่ 5 มี2วงเล็บซ้อนกันแบบนี้ให้ทำวงเล็บในสุดก่อนเสมอนะคะ ทำวงเล็บที่อยู่ข้างในสุดก่อนเสมอ วงเล็บในสุดมีตัวเชื่อมหรือกับนิเสธให้ทำนิเสธก่อนทุกครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นจาก F โยงเป็น T ถึงแล้วถึงจะไปเชื่อมด้วยหรือนะคะ สำหรับข้อที่ 5 วงเล็บแรกเราจะได้ค่าความจริงออกมาเป็นจริงครูทำสีดำนะคะ สีดำตรงนี้ค่าความจริงเป็นจริง ถัดจากวงเล็บนี้ทางซ้ายมีเครื่องหมายนิเสธ ทางขวามีตัวเชื่อมและให้เลือกทำเครื่องหมายนิเสธก่อน ดังนั้น จากตัว T ตัวนี้ที่เมาส์ชี้อยู่โยงลงมาตรงๆ แล้วเขียน F ค่ะ นิเสธ T คือ F ได้ F แล้วถึงจะเอาไปโยงกับตัว T ทางขวา เชื่อมด้วยและเป็นเท็จและจริงโยงมาได้จริงนะคะ สุดท้ายข้อนี้ สีแดงได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เท็จนะคะ สุดท้ายยังมีเครื่องหมายนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บใหญ่ ให้โยงอีกครั้งหนึ่งว่าค่าความจริงที่เป็นเท็จเมื่อกี้ โยงตรงๆและเปลี่ยนเป็น T ก็คือนิเสธของมัน ก็เลยตอบจริงนะคะ นี่คือการหาค่าความจริงของโจทย์ที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ให้นักเรียนทำข้อ 6 7 8 9 10 11 12 ไปตามลำดับเลย โอเคนะ ลองทำดูแล้วเดี๋ยวไปเฉลยกันในห้องนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์ข้างใต้โพสต์ถามหรือเก็บคำถามเอาไว้ มาถามกันพรุ่งนี้ก็ได้ นะคะ วันนี้พอแค่นี้จ้ะสวัสดีจ้า